โอ้โห มีไหม <laughs> โคตรเหนียว
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นอันดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับสามารถสแกน QR code นะครับมาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวมีดอีโต้นะครับเหล็กแหนบแท้นะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับตัวนี้นะครับ ด้ามจับนะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามไม้ประดู่นะครับ วันนี้นะครับมีมาด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับชุดนี้นะครับอยู่ที่12ถึง13 นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 2.5 นะครับ สันหนาอยู่ที่5 มิลนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เล่มแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเล่มที่2นะครับ เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปทดสอบความคมกันด้วยนะครับถ้ายังไงก็ดูให้จบคลิปด้วยนะครับ ด้ามจับนะครับเป็นด้ามประดูนะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับเข้าสวนเข้าไร่นะครับ เล่มที่3นะครับ ตัวนี้นะครับความยาวใบมีด13 นิ้วนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ
โอ้โหแม่งครบนี่วะ
ครับวันนี้เรานะครับจะมาทดสอบนะครับอีโต้นะครับเหล็กแหนบแท้นะครับสามารถใช้งานหนักๆได้นะครับ มียังโสดยังว่างอยู่ด้วยกันทั้ง4เล่มเลยนะครับวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบฟันไม้เนื้อแข็งนะครับเดี๋ยวเราทดสอบได้เลยนะครับ
แม่ใหม่ <laughs> โคตรเหนียว
ครับคมกริบนะครับ สามารถใช้งานหนักๆได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ